สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำรถเข็นปรับเอนนอนได้นะครับ รถเข็นปรับเอนนอนได้จะมีอยู่2แบบนะครับ แบบที่1แบบนั่งถ่ายได้นะครับ แบบที่2เป็นแบบฟองน้ำหุ้มเบาะอย่างดีนะครับ เรามาดูข้อดีของรถเข็นปรับเอนนอนกันนะครับ รถเข็นปรับเอนนอนจะช่วยเปลี่ยนท่านั่งของผู้ใช้ จากท่านั่งปกติ จะปรับเป็นท่านั่งที่ใกล้เคียงกับการเอนหรือการนอนราบนะครับ
รอยยิ้มของทุกคน คือความสุขที่สดใส ส่งใจถึงใจรับรู้ด้วยการให้สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่
การเปลี่ยนตำแหน่งแบบนี้นะครับ จะช่วยลดแรงกดทับบริเวณบั้นท้าย และช่วยให้ผู้ใช้งานผ่อนคลายจากการนั่งในท่าเดิมๆนะครับ เหมาะกับผู้ป่วยที่ใช้เวลาบนรถเข็นเป็นเวลานาน เพราะจะช่วยอำนวยความสะดวกในการทำกิจวัตรประจำวัน ที่วางขาสามารถยกขึ้นได้ เป็นประโยชน์กับผู้ที่ไม่ต้องการนั่งห้อยขานานๆนะครับ
สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่
โครงสร้างชุบโครเมียมแข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิมนะครับ สามารถพับและขนย้ายได้นะครับ
กับเวลา
ที่นั่งนะครับเป็นเบาะอย่างดีสามารถถอดซักทำความสะอาดได้นะครับ มีหมอนรองคอ รถเข็นปรับเอนนอนได้นะครับ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ คนชราและผู้พิการ ใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับ
รอยยิ้มที่มีสุข
ใช้นั่ง นอนพักผ่อน ใช้นั่งถ่ายได้ มีถาดรองขับถ่ายใต้ที่นั่งนะครับ
ถึงใจรับรู้ด้วยการให้สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กเล็กแลกรอยยิ้มที่สดใสมีคุณค่าทั้งจิตใจ
สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ B-MED Channel ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ส่งใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน